รดน้ำตอนอากาศร้อนๆแดดจัดเลยนะฮะเพราะน้ำจะระเหยไปหมดระเหยเร็วฮะให้รดน้ำในช่วงที่อากาศยังเย็นอยู่นะครับการระเหยจะต่ำกว่าช่วยประหยัดน้ำประหยัดพลังงานด้วยครับผม
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เก่าไป เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน เนเจอร์กิฟต์คอนเฟิร์ม
มาทวงสัญญา จะมาทวงคำสาบานถ้อยคำที่เคยพูดกัน สัญญาไว้ว่าอย่างไร ค่ำคืนเหน็บหนาวเราเคยแอบอิงชิดใกล้ กระซิบคำรักหน้าไฟ ไม่มีวันพรากจากกัน เมื่อไฟมอดลงเธอคงลืมคำสัญญา ไม่มีวี่แววกลับมาหรือเธอไปคว้าคนใหม่ สิ่งที่เคยฝัน ไม่เป็นไปดังตั้งใจ ความรักก็เริ่มเลือนหาย เหมือนไฟที่มันขาดฟืน ความรักคงเหมือนไฟ ทุ่มเทใจให้เป็นเชื้อฟืน เธอถอนความรักคืนฉันกลืนน้ำตา โดนเผาไปทั้งใจ เธอแกล้งใช้รอยเล่ห์มันยา คนไม่จำสัญญาไม่อยากจะเจอ จบกันเสียที อย่ามีเยื่อใยให้กัน เลิกเจอเลิกจำเลิกฝัน จบกันเสียแต่บัดนี้ เข็ดแล้วความรัก ถูกคนใจดำย่ำยีสาบานหน้าไฟอีกที ไม่มีเธอในหัวใจ จบกันเสียที อย่ามีเยื่อใยให้กัน เลิกเจอเลิกจำเลิกฝัน จบกันเสียแต่บัดนี้ เข็ดแล้วความรัก ถูกคนใจดำย่ำยีสาบานหน้าไฟอีกที ไม่มีเธอในหัวใจ
หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเพลงน้ำตาฟ้ากับเพลงน้ำใจลม และก็รวมถึงสัญญาหน้าไฟด้วยนะคะประพันธ์โดยคนแต่งเพลงท่านเดียวกันค่ะคือคุณสมหวังอนุศักดิ์เสถียรค่ะและก็เป็นเพลงที่ถูกนำมาร้องใหม่หลายต่อหลายครั้งเลยนะคะรวมทั้งครั้งนี้ด้วยที่ไม้เมืองนำสัญญาหน้าไฟมาร้องอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นสายหลังไมค์ที่คุณแนะนำกันไว้ในช่วงนี้เก่าไปใหม่มาโดย Nature Gift คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm นะคะที่เราจะได้ฟังเพลงเก่าที่นำมาร้องใหม่ทำดนตรีใหม่ก็จะได้สีสันความใหม่ไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะรูปร่างคุณเองก็เช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าแหมการมีรูปร่างดีนี่เป็นเรื่องที่ทำได้ยากเหลือเกินอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดใหม่ดีกว่านะคะเพราะเดี๋ยวนี้รูปร่างสวยสมบูรณ์แบบใครๆก็เป็นเจ้าของได้ค่ะเรื่องนี้สาวๆหลายคนที่ดื่ม Nature Gift เขา confirm Nature Gift ตัวจริงเรื่องกาแฟควบคุมน้ำหนักค่ะเราสนับสนุนความเปลี่ยนแปลงที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกับคุณด้วยความพิถีพิถันเรื่องส่วนผสมและก็ยืนยันว่ารับประทานแล้วไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะวัดกันได้จากเสียงตอบรับจากลูกค้าทั่วประเทศและก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งมันนานถึงเก้าปีวิธีการง่ายๆนะคะวิธีแบบนี้แหละอย่าลืมดูแลตัวคุณเองค่ะเพราะวันนี้แค่คุณเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสอบถามกันได้ที่ Nature Gift Call Center ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์
เก่าไป เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน เนเจอร์กิฟต์ คอนเฟิร์ม
มหัศจรรย์ แคล เซี
แคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญของเนื้อเยื่อกระดูก อีกทั้งโครงกระดูกทำหน้าที่เป็นแหล่งเก็บสะสมแคลเซียม เพื่อรักษาไว้ซึ่งระดับแคลเซียมในกระแสเลือด จากการศึกษาพบว่ามีความเชื่อมโยงกันระหว่างแคลเซียมและสุขภาพของกระดูกในเกือบทุกกลุ่มอายุ มีการพิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่า พบว่าการได้รับแคลเซียมจากอาหารในปริมาณที่เพียงพอในวัยเด็กและวัยรุ่น จะช่วยให้มีความหนาแน่นของกระดูกที่ดีขึ้นค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากอะโกลแคลเซียมกล่องทอง
เพราะฉะนั้นนะคะการที่มีแคลเซียมในร่างกายไม่ใช่เพียงแค่ในช่วงอายุเยอะขึ้นแล้วค่อยเสริมแคลเซียมแต่ถ้าเรามีแคลเซียมอยู่แล้วเนี่ยส่งผลดีนะคะต่อกระดูกของคุณในหลายช่วงวัยอายุกันเลยทีเดียวค่ะอะโกรแคลเซียมพลัสกล่องทองนะคะแคลเซียมเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อการสร้างกระดูกฟันเส้นผมและก็ผิวหนังด้วยแต่ถ้าเป็นอะโกรแคลเซียมพลัสก็จะมีวิตามินซีและก็วิตามิน บี หก รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ plus เข้าไปเสริมเข้าไปด้วยนะคะอย่างวิตามิน บี หก เนี่ยก็จะช่วยให้การดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนการเพิ่มแร่ธาตุต่างๆเช่นโพแทสเซียมก็จะช่วยควบคุมกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจและก็หลอดเลือดจะเป็นปกตินะคะและก็แมกนีเซียมค่ะช่วยเสริมสร้างให้กระดูกและฟันแข็งแรงและก็ยังช่วยสร้างวิตามินดีในรูปแบบที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้และนอกจากนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะจุดหัวใจหลักของการมีแคลเซียมก็คืออะโกลแคลเซียมป้องกันโรคกระดูกพรุนค่ะทำให้ฟันกระดูกและก็ข้อแข็งแรงสำคัญมากเลยนะถ้าเราอายุเยอะขึ้นกระดูกยังแข็งแรงอยู่เนี่ยมันจะส่งผลโดยรวมต่อสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็อะโกลแคลเซียมค่ะยังป้องกันโรคหัวใจเสริมกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงป้องกันหลอดเลือดอุดตันลดความดันโลหิตได้ เจ็ดจุดแปดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะยังมีส่วนในการป้องกันโรคภูมิแพ้และก็ช่วยให้ระบบเอนไซม์กว่าสามร้อยชนิดทำงานเป็นปกติด้วยสนใจอะโกลแคลเซียมพลัสกล่องทองในช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้จาก call center ของ ดี เจ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าใครอยากขอเพลงแบบด่วนแล้วก็เร็วทันใจโทรมาหน้าไมค์ได้เลยนะคะในช่วง Network Society ค่ะ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
ถ้าคุณไม่เจ็บปวดคุณไม่มีทางได้อะไรบางอย่างกลับมา
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม